ไปเอาไปหายบัดนี้ตูไม่ได้ไปเอาไปหายหมู่บัดนี้ มันน่าตูไปเอาเองเด้อ เขาเจ้าก็ย้างไปเพิ่นหายหมู่เนี่ยบัดนี้ ในน้ำเบี้ยงว่า อ๋ออากาศเย็น
สบายดีสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อ พบกับบ่จอยเส้นเก่าเส้นเคยท่านผู้ชมเนาะในช่องสำห้องอีกช่องหนึ่งท่านผู้ชม ก็มื้อนี้เดินทางมาบ้านน้องใจเด้อท่านผู้ชม ช่องนี้เฮาบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเฮามื้อนี้เฮาสิมี สิอ่า ลงคลิปช่องนี้แน่ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ารายได้ช่องเดียวนี่มันไปบ่รอด <laughs> เฮา ค่าน้ำหมอกค่าน้ำมันกินอยู่ครอบครัวเนาะต้อง ถ้าเป็นไปได้มันต้องสองช่องมันถึงจะรอด
ทีมงานมาครับเรา
ถ้าเฮามีงบประมาณเนาะค่าน้ำมุงค่าน้ำมันแล้วก็ไปถ่ายคลิปก็มีเงิน ซื้อขนมข้าวต้มไปฝากเขาเจ้าก็ อ่า
เดี๋ยวเราอาย
ก็
ถอดออกหมวกนะ
รอดปลอดภัยท่านผู้ชมเนาะสมมุติว่ารายได้เฮามันน้อยเฮาอยากให้หมู่ก็ให้บ่ได้
อายอายเลยเนาะ
ก็ให้เทื่อนึงก็ สองสามร้อย บ่ได้ท่านผู้ชมเว้ย สองสามร้อย บาทบ่ได้ให้สมมุติว่าซื้อ มาม่าแพ็คนึงนี่ก็ สองร้อยบาทแล้วอืม
เครื่องของเราไป
สำนั้นแหละสองร้อยแม่นสองร้อยบาท ปลากระป๋องก็ สองสามร้อย บาทพุ่นละก็ได้ให้เขาเจ้าแบบนั้นได้แบ่งให้แบบนั้นท่านผู้ชมเนาะ โอเคเฮามาบ้านน้องใจก็เลยสิถ่าย ความเป็นอยู่ในครอบครัวน้องใจเนาะท่านผู้ชมเนาะไป เฮือนน้องใจท่านผู้ชม เฮือนน้องเบียงม้างแล้วเฮือนน้องเบียง ม้างออกคักแน่ละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ว่าเขาหากันมี หากันมีเรื่องตามเป้า
เออเป็นนี่ก็ได้ได้เดินนึงเดือนปลาย
เสียงอึกทึกลึกน้องนะญี่ปุ่นเนาะ
ปัดไฟดับเลยแล้วก็ตั้งคือเก่าแล้วแหละ
คือเก่า ไปดับดูบอก บนทางนั้นดังไฟ บนทางนั้นดังไฟก่อน
เอาเลย
โอ้ทางนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ โอ้สาวงามบ้านป่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เอา
อ้าวมีแค่นี้
เอาเลยโอ้ยกูนี่เอาซื้ออัน
มีแห้งมีแห้ง
อันดิบมาเอาเลยไปซื้อปลาปิ้งแล้ว บนนี้เฮ็ดเลยเนาะ กินอย่างเดียว
<laughs>
ลุกแล้ว
ถ้ากินยามแลง
เจ็บมือบ่
โอ้ใจเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
ยังยังมื้อนี้ยังยังอีกสาวยังสาวยังยังอีผู้นึงเนาะเดี๋ยวเขาไปนำน้องมิ่งเนาะ
โอ้
ยังน้องมิ่งอยู่เพื่อนบ่
สามสาวอ่ะ
อ่า
อยู่เพื่อนบ่เดี๋ยวเขาไปนำน้องมิ่งมา เนาะ
ก็จะบ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่ไปซ่อนไป
ไปสอนไปสอนไก่เนาะ
โอ้
วันนี้งามเลยมื้อนี้
นี่นะ
น้ำน้ำตัวนี้ได้บ่ป่า
อันนี้
หลายปีที่สิ
อะไรซั่น
ไปเฮ็ดหยังจะมีแต่สิว
ยาม ได้หลายคนถ่าย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดหยัง
แต่บ่ได้ทาครีม
เลยทาครีม เลยขี้กระสิวขึ้น
สอนพอเป็นฮีต
อยู่
เดี๋ยวเขาไปหาไปนำน้องมิ่งมาเนาะ
โดย
แกงปลาน้องใจกินฝีมือน้องใจแล้วมื้อนี้
พุ่นหน่อไม้ส้มพุ่นเนาะมามันหน่อไม้ส้ม
โอ้เดี๋ยวเห็นก็ยังเจ็บกระเพาะเลย
<laughs>
ยอมแล้วทำไมส่ง
มาแลกแกงหน่อไม้ส้มนี่เด้อทีมงานกินเด้อ
กินข้าวไม่นอนเลย
น้องเบียงสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดีป้าลุงละอา
อยู่ในครัวเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
สายตำมักเพชรแล้วบ่
ยัง
น้องใจคือได้ตับมาเพชรเนาะมันจะแซ่บให้น้องเบ้งเฮ็ดนี่โยทีมงานเขาปบมืออยู่
ได้ ได้ฮอตซี่ขีดพอเนาะเว้ย
เออ
หลังเก่าเนาะ
กะ
สัญญาณครับ
ใส่น้ำไหลบ่
พ่อแม่อยู่เฮือนหมดบ่
น้ำบ่
พ่อแม่
ใส่ตัวเองเคยเฮ็ดเนื้อไป
พ่อแม่
พ่อก็อยู่เรือนแม่ก็อยู่เรือน
ถามเมื่ออีบัน
โอ้อยู่เฮือนหมดเนาะ
โดย
ตอนแลงๆจะไปลิ้นน้ำจะไปลิ้นน้ำพอไป
พอแล้ว
อัปเดตเฮือนซานให้เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำ
โดย
ทางนำไปก็ได้เหมือน
ไฟลุกเลยทางหลังพุ่นท่านผู้ชม
ทีมงานเนาะนางเจ้าลูกย่างอยู่
แต่กระทึกเนาะ
มื้อแรกนี่นอนนี่บ่นอนเฮือนเก่านี่บ่เฮือนใหม่
นอนได้หมดสองเฮือนเก่าก็ได้เฮือนใหม่ก็ได้
นอนเล่นหน้าหนาวนอนนั่น
เออหนาวแล้วเงินซับฟางเลย
เอาลูกมือเขาก็ยืนอยู่บัดนี้
ลมหนาวไปเดือนกุม
อันยิ้มอีกนักมีนักร้องมานำได้บัดนี้ใดหาจ้ามาต่อยเด้อ
โดย
เฮ้ยน้องเฮ้ยน้องใจแล้วร้องมื้อนั้นน้องใจร้องเงินเสื้ออันนั้นกองอายอยู่มื้อนะอยู่เฮือนน้องมิ่งให้ดี
เสียงดีแท้น้องใจนะ
ลองเพลงภาษาเราถึง
ให้ดีได้บ่น้องใจ
บ่ได้
บ่ได้
เพลงพระเยซูเพิ่นเด้จบแล้วแหละห้องอยู่บ่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ห้องอยู่บ่
บ่ฮ้อง
ขึ้นเวทีห้องน้ำหมู่อยู่บ่
มือถือขึ้นแต่ขึ้นบ่ได้ฮ้อง
ขึ้นจะซื้อแต่บ่ได้ห้อง ประกอบส่วนดอก
พูดไปเลย
แต่ก่อนก็เคยฮ้องนี่บ่ได้ฮ้อง
บ่ได้ฮ้องบ่ได้นะแต่ก่อนฮ้องพุ่น
ว่า
มาแล้วพุ่นน้องมิ่งมาแล้ว
พูดไปคืองามใช่
ฮูกไผเพิ่นถามหึปากกะยางไปเอาหูจิงไข่ยังบ่ได้มาผู้ทางนั้น
หูเอ้ย
โอ้ฮู้เอ้ยเล่าบ่
อืม
ไปอยู่เวียงจันทน์บ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นเพิ่นตอบทีมงานเราได้น่ะ
ไปเอาผัวแล้วเนาะอยู่
เอาผัวแต่โดนแล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างผักล้างหญ้า
สองคนน่ะไปเอาโฮสิงไคบ่
เอา เอาหัวสิไข่พุ่นพุ่นไปทางนั้นนะ
ป๊า ดโตไปเอาโฮสิงไคพอสิได้มา
น้ำเฮาแห้งก่อน
พาปลานี่เปื่อยก่อน
เอิ้นหมู่อีนี่
แม่งเลยไปกันละไปปละ
ตะเวน
จูได้หมอยได้
จูเลย <laughs> ฟ้าวมาฟ้าวไป
มืออะไร น้ำ
เราไปอันเอาหูสิงไข่
อืม
ไปเอาอยู่เส้นนะเฮือนน้องใจเพิ่นเฮือนนั้นเฮือ
เนื้อน้องเสียง
โอ้สบายเนาะได้แท่งน้ำเลย
ซีดแบบตามใจเลยนะ จะใส่แห้งก็แห้งบ่แห้งก็ ซำนี้ละ
บาดาลบ่หรือน้ำรินบ้านนี้บ่มีดอกน้ำรินเนาะ
บาดาล
มาดานได้เฮือนน้องใจเด้อ
น้ำดื่มยังมี
น้ำรินก็มีแต่มันขาดๆเขินๆ
นี่เนาะ เอาเคยไปตัก
โอ้มันแห้ง
มีเพื่อกระยด
อืมอันนี้บาดาลแล้วก็เฮานี่แหละมาเจาะให้
เจ้าก็ฮู้ความเนาะ
อืมจบไปเลยเด้อ น้องน้องใจ
โดย
ห้าหมื่นเฮ้ยเหมารถมา
เก่งอีหลี
เก่งอะไรวะ
เจาะ เหมามาเจาะคันคันเดียวบ่อเดียวห้าหมื่นบาท
หลายคนที่ใช้นี่เนาะหลาย
ไอ้เจ้าเก่ง
<laughs> มีแต่เฮือนเพิ่นหั้นละกับ
อืม
ญาติพี่น้องเพิ่น
ญาติพี่น้อง
ไปจะแรกมาเอา
ว่านี่เฮามากินนี่
โอ้กินบ่ได้เด้อยอมเด้อ เจ็บท้องกันเนี่ย
<laughs>
ไม่กินหรอก
พิษกระเพาะได้พวกเนั้นนะ เราล้างคักอะไรใด เอาด้านทางแม่เพิ่น
สบายสะดวกสบาย น้องกำลังใจปลาหมอน้องใจ เฮ็ดกินเฮ็ดกินก็มีเกลือแป้งนัวคือกันบ่เฮ็ดกิน
นี่แหละ บ่มี
บ่สมเจ้าก็กินคือกันบ่
กิน
กินเนาะ โอ้
คนคือกัน <laughs> บ่กินดี
โอ้
แล้ว
ถามอยู่ยันว่าบ่กินแป้งนัวกินยันบ่เคยกินกินเนาะ
ปลาแดกก็ใส่บ่ปลาแดกก็
ใส่
ปลาแดกก็กินบ่ปลาแดก กินคือกันเนาะ โอ้ เกลือแป้งนัวหมักเผ็ดคือกันเด้เพิ่นเฮ็ดกินก็คือเฮาหั้นแหละเดี๋ยวนี้
ทันสมัยอะเนาะ
ทันสมัยละ
ดียังแต่บ่มีขนอพวกซีอิ๊ว
อันนั้นยังบ่ทันมีเมนูก็เจ้าบ่เคยเฮ็ดเมนูแบบนั้น
อืม
เป็นคั่วเป็นผัดเออ
พวกซีอิ๊วพวกอันนั้นขั่วผัด หอยซอสหอย
กระบังนี่จะเอามาลามหนึ่ง
กระบังหยังนั่นน้องใจนะยกมาด้วยนะ
นี่บ่
เออยกให้เบิ่งนะ
ภาษาเจ้าหนนะเว้าดูอายจะมาเลย
เราบ่ฮู้ตอบเนี่ยบ่
นี่บ่
อ่า
เจ้าว่าลามหยัง
เว้าภาษาเราหนนะ
โอ้ยยังอยู่นี่
บ่มีหยังเขาลามหยังแล้วเขาเฮ็ดหยังอะ
เอามาเฮ็ดหยัง บ่ฮู้
บ่
บ่เอาเอาคำตอบคือบ่ฮู้เนาะท่านผู้ชม
แม่เอามา
เออพ่อแม่เพิ่นเอามาน่าจะลามบอนลามปลานั่นแหละ ส่วนหลายเห็นแบบนั้นเนาะ
ห้องครัวน้อยๆเนาะตกแต่งกิน สาวงามบ้านป่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินมื้อนี้
ทีมงานเฮามาแต่ฝั่งไทยซื้อเมื่อขนาดนี้ ผู้ละสองสามอันบ้านก็เจ้าบ่มีนะก็เจ้าว่า
<laughs> เอ่อ
ชื่อนะ
อันนี้
อันนี้เป่าอันนั้นนะ
ก็จะเออ
เขาเจ้ามาเป่าหยังซะบัดนี้
เอาเพิ่นเฮ็ดร้านอาหารรีสอร์ทเด้เป่าแบบหมูกระทะแบบนั้นนะเป่าทาดนั่นนะ
โอ้ อาๆ
เพิ่นว่าบ่มีบ้านเพิ่น ติดใจ <laughs> ซื้อเมื่อผู้ละสองสามอันมาแจกเครื่อง ไปซะสะดวกสบายเนาะเป่าก็หน้ามืดย้อนเลย
โอ้
<laughs> เพื่อสิติดก็
เป็นอันปิดเป็นอันปิดไมค์ปิดอะไรอีกเนาะเก่งเลยเนาะ
โยโยโย่
ให้หลังลงอุ่นก็ได้ซับหนึ่งเด้อนี่
<laughs>
ได้ไปใส่
คอยน้องมิ่งกับอันน้องจะน้องอะนะเบี้ยง
ได้เฮือนครัวหลังนี้นะ บ่ต้องใจพอว่าสิม้างบ่เฮือนเฮือนตัวนี้
โมโหเรื่องราว
อืม
มาให้หยังเอาไว้เฮ็ดนั่งเล่น
บ่
บ่เพิ่นสิม้างยับเข้าไปในพุ่นนี้
อ๋อไว้เฮ็ดเรือนครัวเรือนหยังเด้
ว่าฝด
บ่คือว่าเรามีแผนว่าสิเฮ็ดร้านซ่อมแปลงมอเตอร์ไซค์เด้
เอา
เนาะน้องใจเนาะ
อย่าไปคอยเพิ่นน้องใจมีหยังใส่เลย
โดย ใช่
เออ
เกลือแป้งนัวเผ็ดพอแล้ว
เอา
ผักก็ใส่แล้วแหล้ว
ใส่ผักโบงหอมๆมันก็อันนั้นแล้วโอเคแล้ว
อืม
ขาดแต่ส้มเนาะมะขามเปียกเนาะ
มะขามบ่มีบ่
ใบมันก็ได้
มะขามธรรมดาน่ะมีเอาเอาใส่แหละ
มี
เอามะขามใส่
เด็ดน้องไปเอาแล้วบัดนี้
ตามทีมงาน
ให้คนเดิน
ไป
น้ำเซเป็นเนาะ
ข้างหลังนี่เป็นห้วย เป็นห้วยบ่ครับ
แม่นเป็นห้วยห้วย
ไปไหม
เอาหมากมันกินส้มน้องใจเอ้ย มีแล้วบ่หมากมัน
เดี๋ยว น้องใจเพิ่นมาเอา ใบมะขามไปใส่ต้มปลา เรา สิแกงปลานิ่น เมนูของเรามื้อนี้ กิน กับข้าวฝีมือน้องใจ
ข้าวเจ้าหุงแล้วบ่ มีบ่ข้าวเจ้ามื้อนี้
มี
มีหุงแล้ว
ยัง
เอา กินข้าวเหนียวหั่นละ
ข้าวเหนียวเราก็ถือมาเด้
อ่า
เมี่ยงร่อนแต่บ่มีมากเลยเนาะ
<laughs>
กกเดียวบ่จักเบิดบ้านเนี่ยจักร่อนคักปานน่ะ
นี่ ใบอ่อนๆนี่ดังใจนี่ยอดอ่อนเอาโลด โอ้นี่อ่อนๆนี่ อืม อ๋อนี่ยอดลายนี่
ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อน ต้มไก่ก็คักได้ใส่ใบมะขามอ่อน ไปพอแล้วใส่เลยส้ม
ดูเจนนะจ๊ะ
มาพากันมาได้ใส่เนี่ย มาโอ้เอาหัวสิไข่มาใส่ต้มปลาบ่เนี่ย อ่า
น้องใจเฮ็ดหยังบัดนี้
คือใจน้องเพิ่นไปเอาหัวสิไข่
เฮ็ดเคียงเฮ็ดหยังนี่
ขี่
โอ้ดีเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ
พากลับมา
สิซอยหยัง
ไปเอาไปใส่หม้อ
ผักบัว
เอา
เอาขึ้นไปใส่หม้อ
ไปขึ้นใส่หม้อ
ครับใส่เลย
หยังน้อง
ไป
ไปขึ้นไปแดดออกอะ น้องเบียงคือบ่ลึงนี่เนาะ
มันเล่าอยู่นี่นะตัวประกอบอยู่นี่นะ ขึ้นไป ได้หกสิบไข่แล้วบ่ใส่หลายแต่บ่
ได้ใจหาย
เอาหายอีหยังหมูไปเอาผหายบัดนี้ตูไม่ได้ไปเอาผหายหมูบัดนี้ มันน่าตูไปเอาเองเด้อ เขาเจ้าก็ย้างไปเพิ่นหายหมูเนี่ยบัดนี้ ในน้ำเวียงว่าจะค่อยหายขึ้น
ทุบเอาบ่
เพิ่นซอยที่
ซอยบ่
ซอยบ่บ่ซอย
ทุบทุบเอามันยังหอม อืม
หิวข้าวแน่เนาะหมูไปเอากระซ้าบาดนี้ มันก็เลย <laughs> งุดงิด <laughs> เพราะเอาเอาเพราะว่าเพิ่นปรุงแล้วเด้ โอ้ยทุบคักอหลีจะได้
<laughs>
แม่นบ่พอแล้วนะ
ได้แล้ว
ปุ่นละมูนใช่แล้วได้
โอ้แต่ละแซ่บเนาะหอมมันกุ่นมาเลย เอาอีกแล้วเป่าแล้วไฟ
บ่ได้ใจเด้ไปเอาซาเด้
เป่าตลอดเนาะ
หอม
เว้ย
อืม
จุเฮาอีก <laughs> บ่ได้ใจเป้าอีเด้บัดนี้เด้ พูด เอ้ยน้องเฮาเด้ได้เหลือง แล้วทุบมุนละเอียดคักนี่เนาะ
ไม่กระเบียงไปใส่
เด้อยู่นี่นะ
ใส่
เออ หายหมู่มันคือทอดหมู่อีเด้บัดนี้ถามหาเลยบัดนี้ <laughs>
ดอกซื้อ
ได้แล้วใส่รถทุบก็พอแห้งยังสิจีกอยู่เนาะ <laughs> โอ้ปานีตขนาด
นั่งลง น้องใจว่าไปเอา
พออย่าเป่าพอแล้วมันลุกอยู่
ไปเอาอยู่ใช้ไก่แท้ไปเอาวันนั้นนะ เอาอยู่เฮือนนะ
โอ้ย
ไปเอาอยู่ใช้เอาเฮือนเจ้าพูดว่า เอาเฮือนใกล้ๆนี่เป็นป้า
ผักบัวผักหอมเด้
เอามาแล้วแม่น้องมิงมานั่งนี่มา
ใบมะขามเด้ยามใด
เป็นบ้าติ
อ่าเฮ้ยก็บอกกับหมู่สิบอกกับหมู่นะนะ
เอ้าเพื่อนสนิทเขาก็เว้ากันในนั้นน่ะ
มา เห็นแต่ยิ้มจะเนาะวันนี้ เอาน้องมิง สบายดีปะลุงอาก่อน
สบายดี
มาครบหน้าครบตาเด้อบัดนี้เด้อ
แฮงยิ้มเห็นหมู่น่ะยิ้มเนาะเพิ่นเนาะ
เออ เอ๊ะจะได้กะน้องมิงระวังเด้อน้องมิงเด้อนี่น้องเบียงคืนปู้แล้วเพลงแล้ว <laughs> โอ้มาดันพากันมานั่งเบิ่งน้องใจอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮาเป็นลูกมือเฮาเฮาน้องใจเฮ็ดผู้เดียวยิ้มเด้อ
ยิ้มใส่กล้องให้ได้
เออ เฮ็ดคือหายนี่พากันเมื่อนี่นี่ได้
อ่าอ่ะยิ้มดูยิ้มดู
เออยิ้มทางเอ้ยพี่อย่าไปยิ้มทางอายเจ้าอืม
<laughs>
<laughs> มียิ้มพากันเมื่อได้เนาะบ่ใจเนาะ
มือบ่ได้
อืม
กินก่อน
โยมมียิ้มแบบคือเป็นมีฮับไว้อายนี่แหละปบได้
ไผสิบ่ฮับ
<laughs>
พาฮับตลอดคันช่วงใดอ้ายเอ้ยเอ้ยอ้ายว่ามาก็ดีใจ
ดีใจบ่
อืมแต่งหน้าแต่งตา
โอ้แต่งหน้าแต่งตา
แต่งหน้าแต่งตาปัดผมรอแล้วเนาะ
โดยเฮ็ดแนวใดก็บ่ถูก
อืม
<laughs> ยัน
ยันบ่งามนะ
โดย
ในมื้อนี้งามแล้วมื้อนี้เนาะงามสุดแล้วมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้บ่
อ่า
มันนี่
แนมกล้องแล้วก็เว้านำกันนะเป็นหน้าใส่กล้องนะ
เดี๋ยวแนมกล้องหัวใจซอยมือหันบ่แห้งอีกแล้วเนาะน้องไก่เนาะ <laughs> ไปซอยมือเฮาไปนำอยู่
เป็นตอนเป็นตอนแล้วมาลำเนาะ
ปบแล้วดอกมิงกับอันน้องเวียงกับเอ้ยนี่
ใบมะขามใส่ยำได้ใบมะขามบ่แล้วผมบอก
เอ๊ะจะได้ละใส่
มื้อแลงใส่
อืมแมลงมีการเว้าประชดอีกเด้อ
เออ <laughs> มาใจมาประชดเราหิวข้าวเนาะโอ้เราหิวข้าวเด้น้องก็ใส่เนาะถ้าเราฮอดคันใส่
เออ
ยังฮอด
หอมเนาะ
ล้างแล้วใบมะขาม
ยัง
<laughs> แม่งแล้ว
<laughs> ล้างในหม้อแล้วถือแล้วน้องใจ
ฝุ่นมาแต่แคมทางหมด
ถือแล้วถือแล้วน้องเนี่ย
เออคักแล้วคักแล้วลืมลืมทักคือบ่ล้าง
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติ
เอ้ยน่ะถือแล้ว
ธรรมชาติเกิน
ธรรมศาสตร์น้องเขา
ธรรมชาติเกินบัดนี้
เกิดอะไรแล้วอึ๊บมาครบหน้าครบตาปะ
ใส่เลยผักบัวผักหอม
ผู้ใดปุ่
ขั้นตอน
สุกแล้วก็ใส่
งผู้ใด
โอ้สุกจังใส่บ่โอ้
เออ
รู้จักเนาะ
มันต้องหอม
อายจะไม่เคยเฮ็ดกินเนี่ยน้องใจเอ้ยบ่ฮู้
อืม
มีแต่เอื้อยบ่
อืมมีแต่เอ้ยนี่เฮ็ดชูเรากิน
อืมอ้ายว่าสอเอื้อยเลย
อืมเห็นบ่เนาะ
อืม
<laughs>
มีแต่จอยมีแต่ยักษ์สอยไม่ห้าง
เอาแล้วเว้าไปในนั้นอีก
เอา ปินมาพี่แม่หมอนะปินเขากองเขาปลาลุงอ่าว
มีแต่อยากซอยหยังก็
เบิ่งไหม
บ่มีหยัง
ไม่มีอย่าง
อ้ายยังอ้ายยังอันนั้นอยู่ได้แม่ห้างได้บ่ได้ชวนเรามาบ่โอ้ยเจ้านี่ชวนเรามาเด้อมื้อหน้าเด้อ
อ่ะเอาอีกแล้วได้
โดย
เออ
เอาอีก
เออ
เออ
มาสะยามได้กะ
เราอยู่บ้านได้ก็อ้ายสินำไปก็
วันสิกี
ไปแล้วมื้อนี้
มันสกี้เห็นไหมสกี้บันเทิงนะบ่
โดย
เสียงยังจางเด้เพิ่นตื่มเกือได้ปานนี้ได้
อืม ระวังเค็มเด้อ
เข้มกินผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยวก็หมด
อืมหิวข้าววันนี้หมดเถอะเนาะ
งามเป็นพิเศษได้มื้อนี้น้องใจเลย
เอายานแต่ไม่ได้งามแล้ววะ
สมพอดอก เพิ่นว่าแต่ง
แต่งท่าไอ้ไอ้เงินไอ้ไอ้ แชทมาโทรมาอะไรเนาะ เบี้ยงบ่มาบ่เรือนั้นหรือไอ้ ไอ้เจอเนาะอีบ่
อ้ายมาบอก
ไอ้บอกบ่
อ้ายบอกแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ
บ่คืนนี้บ่
เวลาติดต่อเราได้เด้
ปะเพิ่นฮูดเขาให้นี่ป้าที่พี่เขาอยู่หน้าแล้วนี่
อืมรอทาไปให้ได้นี่นะ
ไปไป
ไปไปวะไปลิ้นน้ำเสเนาะไปเฮอไอ้อันเอาเอากระแจจุ
เอาท่านผู้ชมมา นั่งทาต้มปลาน้องใจสุกก่อน กินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ลงลงไป
รอถ่าจังหน่อยก่อนรอถ่าให้เปื่อยๆก่อนเนาะสมุนไพรกินแซ่บๆนะ
เลย
สั่นซะ
อร่อยมากๆเลยแหละน้องใจเฮ็ด
แซ่บดอกอาหารฝีมือน้องใจแซ่บอยู่แล้วล่ะ
พอเพิ่นเฮ็ดเคยเฮ็ดแบบแซ่บๆอร่อย
รอถ่ามันเปื่อยแล้วก็จะกินกินนั่งกินอยู่นี่แหล้ว
ๆนางกินนี่บ่
อืม
คือกระท่อมเลือดเก่าก็คักได้หนัง
อ่ากินอยู่นั่นก็คักกินอยู่นี่ก็คัก
อืม
ได้หมด
เสริมสวยบ่
สถานที่เฮามัน
มีกว้างขวางนะคะ
อ่ากินอยู่ไสก็ได้ เอารอถ้าคงกินสุกก่อนท่านผู้ชมจะกินข้าวนำกันเนาะสำหรับ อี พี นี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ